สวัสดีครับ วันนี้ดูเรื่องการนำไปใช้นะเรื่องทฤษฎีกราฟไปใช้นะครับ ผมลองสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ ให้มีข้อมูลการใช้โทรศัพท์คุยกัน ใช้โทรศัพท์เขียนซ้ำโทรศัพท์คุยกันของคน 5 คนดังนี้นะครับ A โทรคุยกับ BCE B โทรคุยกับ DE แล้วก็ C โทรคุยกับ D ให้เขียนกราฟแสดงข้อมูลนี้นะครับ เราก็สามารถใช้คนเนี่ยแทนด้วยจุดยอด แล้วก็การโทรคุยกันแทนด้วยเส้นเชื่อมนะครับ เราก็จะสามารถเขียนเป็นกราฟขึ้นมาได้ ลองเขียนดูนะครับ ให้มีจุด A แล้วก็ B แล้วก็ C เขียนยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็ D แล้วก็ E การโทรหากันเราก็ซ้ำเส้นเชื่อมขึ้นมา A โทรคุยกับ B ก็ A ไป B ไป A ไป C ด้วยนะครับ A ไป C แล้วก็ A ไป E นี้เสร็จแล้ว B ไป D B โทรคุยกับ D ด้วย B ไป D B ไป E ด้วยนะครับ ต่อไป C ไป D C ไป D เสร็จแล้ว เราก็จะได้กราฟออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วกราฟบอกอะไรเราอีก กราฟก็จะบอกอย่างเช่นเส้นเชื่อมเนี่ยมี 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 5 เส้นเชื่อม ถ้าใช้การนับจากภาพเนี่ยอาจจะดูลำบาก เราก็มีวิธีดูเส้นเชื่อมได้จากการดูดีกรีของจุดยอดนะครับ เพราะว่าเราทราบว่าจำนวนเส้นเชื่อมเนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งของดีกรีทั้งหมดที่มารวมกันนะครับ เช่นดีกรีของ A ก็คือ 3 1 2 3 ผมเขียนไว้ข้างๆนะครับเขียวแล้วกัน 3 ดีกรีของ B 1 2 3 3 เหมือนกัน ดีกรีของ C 1 2ครับ ดีกรีของ D ก็ 2 ดีกรีของ E ก็ 2 ดังนั้นดีกรีของกราฟ ดีกรีของกราฟ G เนี่ยก็คือ3บวก3เป็น 6 เป็น 10 เป็น 12 ดีกรีคือ 12 ดังนั้นจำนวนเส้นเชื่อม จำนวนเส้นเชื่อมก็คือ 6 นะครับ 1 2 3 4 5 2 3 4 5 6 โอเค 6 เส้นถูกต้อง แล้ว 6 นี่บอกอะไรเรา อย่างข้อมูลอันนี้นะครับ ก็บอกว่ามีการใช้โทรศัพท์คุยกันทั้งหมด 6 ครั้งนะครับ ก็คือ A โทรหา B ก็คือ 1 เส้น และ B โทรหา A นั่นเอง คือ A กับ B คุยกัน 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เอาไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับ โอเค นี่ก็เป็นลักษณะการใช้ทฤษฎีกราฟมาช่วยในการสร้างโมเดลหรือรูปแบบของข้อมูลลักษณะหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็ใช้ดีกรีมาช่วยเพื่อหาเส้นเชื่อมด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ